จะตอบคำถามพุทธิพงศ์แล้วนะคะ เปลี่ยนผู้ดูแลจากแม่ผมเป็นน้องชายต้องใช้เอกสารอะไรครับ น้องชายกับผมอยู่คนละบ้านครับ ต้องใช้ใบรับรองความพิการไหมครับ ต้องเป็นบัตรหมดอายุไม่เกิน 1 เดือนเนาะไปได้เลยค่ะ ถ้าใครที่จะเป็นผู้ดูแลจะต้องอยู่บ้านเดียวกันกับคนพิการนะคะสำเนาทะเบียนบ้านจะต้องอยู่บ้านเดียวกันค่ะ ถ้าน้องชายอยู่คนละบ้านไม่ได้นะคะสำหรับของคนพิการก็จะเอาบัตรพิการที่หมดอายุนะคะ แล้วก็เอาสำเนาบัตรประชาชนของผู้พิการนะคะ แล้วก็เอาเล่มผู้พิการไปด้วยนะคะ สำหรับ ผู้ดูแลเนาะป้าปอเคยทำคลิปไว้อยู่จำได้ว่า ผู้ดูแลก็จะต้องมีสำเนาทะเบียนบ้าน ของผู้พิการก็มีสำเนาทะเบียนบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ดูแลก็มีสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของผู้ดูแลนะคะ แล้วก็ได้รับความยินยอมว่าจะให้คนนี้เป็นผู้ดูแล คำยินยอมเอามาจากไหนก็เอามาจากพมจ.นั่นแหละค่ะ เขียนที่นั่นเลยนะคะ เอกสารก็เตรียม คือผู้พิการเขามีเอกสารของเขาครบอยู่แล้ว ก็เอาไปต่ออายุได้เลยค่ะ